เพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันฮะวิธีการใช้ BBM Play Guard Script Momentum นะฮะของกลุ่มวัยรุ่นห้าวิบอกเลยว่าแจ่มแมวมากนะครับตอนนี้ผมเข้าอยู่ที่หน้า BBM Play Guard เรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้จะเทรดให้ดูขำๆสักห้า win แล้วกันนะครับเริ่มต้นจากการเลือกสินทรัพย์ก่อนเราต้องเลือกสินทรัพย์ที่ผันผวนต่ำนะฮะวันนี้ผมขอเลือกเป็นตัวนี้ครับเรากดคำว่าผันผวนนะครับแล้วก็เลือกคำว่าให้ขีดมันต่ำๆไว้นะฮะนี่นะฮะเป็น ยู เอส ดี ที อาร์ วาย นะฮะผมก็ติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้เลยนะฮะหลังจากนั้นครับเข้าออเดอร์ฟรีก่อนหนึ่งรอบนะฮะเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะฮะว่าตัวโมเมนตัมเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับรอสักครู่นะฮะอ่าเรียบร้อยแล้วกดเซตครับคราวนี้ขออนุญาตครับเริ่มต้นที่ไม้ละหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ตั้งเป้าเอาแค่ห้าวิห้า win ก็พอนะฮะเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปนะครับแปดไม้นะฮะแล้วก็เลือกเป็นสัญญาเอาแบบห้าวิก็ได้ครับเป็นครับแล้วก็เลือกบัญชีจริงแล้วก็เลือกคำว่าโมเมนตัมนะฮะกดตรวจสอบครับกดโอเคเรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นกลับเป็นบัญชีจริงครับกด start ครับที่เหลือปล่อยให้ตัว BBM Play Guard นะฮะเข้ากดให้เรานะครับตามสคริปต์ฮะเป็นยังไงฮะหนึ่ง win แล้วนะครับเอาห้า win ก็พอนะฮะขำๆนะฮะ ซึ่งเราสามารถทำเป็นกราฟแท่งเทียนก็ได้แต่ว่าคลิปนี้ผมขออนุญาตโชว์เป็นกราฟเส้นฮะเพราะว่ามันดูง่ายมากฮะเพื่อนใหม่ก็ดูได้นะครับอย่าลองดูนะครับว่าเป็นยังไงฮะ BBM Play Guard ครับโหมดกันพังของกลุ่มวัยรุ่นห้าวินะฮะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถใช้ได้ทางมือถือและก็แท็บเล็ตที่เป็น Android นะฮะย้ำนะฮะอ่ะอย่าลองดูนะฮะตอนนี้ยังไม่เข้าเพราะว่ามันยังไม่ได้นะฮะคือคลิปมันยังไม่มานะฮะเพราะงั้นเนี่ยรอก่อนนะฮะ อ่าตอนนี้ขาลงครับขาลงขาลงเป็นไงแม่นิดเดียวเองนะฮะ ไม่เป็นไรครับตอนนี้ยังเป็นขาลงอยู่นะฮะ ให้โหมดกันพังช่วยดูให้เราครับปกติเนี่ยสคริปต์เราใช้มือกดก็ได้ฮะแต่ว่าตัว Play Guard ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่กดให้เรานั่นเองนะฮะเป็นการกันพังนั่นเองนะครับแหมนะฮะตอนนี้ยังดื้ออยู่นะฮะ คือสคริปต์บอกลงครับอ่าเรียบร้อยนะฮะมาแล้วนะครับเรียบร้อยนะฮะสอง win แล้วนะครับ นะดูเป็นเส้นอย่างนี้ก็ง่ายดีนะครับ ก็มันก็ลุ้นเส้นเอาฮะถึงเป้าเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะฮะเรียบร้อยนะฮะสาม win แล้วนะครับอ่ะไป win ที่สี่ครับนะไปเรื่อยๆครับพี่ครับ นะเพื่อนท่านใดที่สนใจ BBM Play Guard นะฮะสามารถทักได้นะฮะที่ ไลน์ แอท เอ็น เอ็น ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับเรามีโปรดีๆเพื่อให้ใช้ฟรีด้วยนะฮะ อ่ะสี่ win นะฮะไป win สุดท้ายครับดูซิว่ายากเสมอหรือเปล่านะฮะ ลุ้นก่อนนะฮะลุ้นก่อนลุ้นก่อนนะครับจบหรือยังแม่นะฮะเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยนะฮะไปไกลที่ไม้สี่นะครับอย่างที่บอกไปครับว่าโมเมนตัมย้ำนะฮะว่าใช้สินทรัพย์ที่ผันผวนต่ำนะครับเพื่อนท่านใดที่สนใจนะฮะ BBM Play Guard ของกลุ่มวัยรุ่นห้าวิหรือว่า Play Guard ทุกตัวนะฮะทักได้ที่ ไลน์ แอท เอ็น เอ็น ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะ